สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเม้าส์มอยตูนตามใจฉัน คลิปนี้นะครับจะมา unbox แผ่น DVD ยอดนักสืบจิ๋วโคนันกระสุนสีเพลิงกันนะครับ หรือนี่คือ DVD Movie โคนัน ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเอาจริงๆนะครับจะบอกคุณผู้ชมว่าแผ่นนี้ต้องออกเมื่อช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่ โคนัน movie ยี่สิบห้า เข้าฉายอยู่ แต่ว่าถูกเลื่อนออกมาไปออกประมาณวันที่ สิบ สิบเอ็ด มิถุนายนนี่แหละครับผมอ่าเสร็จแล้วทีเนี้ยในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้ผมเพิ่งได้แผ่นเมื่อวานนี้เองอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในกันว่า ในกล่องนี้มีอะไรกันนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชม แกะมาเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรเนาะจืบนี่ นี่เป็นปกที่เราคุ้นเคยกันครับ เป็นปกสีที่เราคุ้นเคยนะครับผมอ่าทีนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรไหมอ่าไม่มีครับคุณผู้ชม ทีนี้เรามาดูข้างในกล่องกันว่ามีอะไรนะครับจืบนี่อู้คุณผู้ชม มีแถมโปสการ์ดมาด้วยครับอ่านี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีโปสการ์ดอะไรบ้างเนาะนี่ฮะเป็นโปสการ์ดแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวกล่องแดงเก็บไปก่อน นี่ฮะก็ประมาณนี้ครับนี่มีแถมโปสการ์ดมาให้ด้วยจ้าอ่านี่ครับผมอ่าเมื่อกี้นี้เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูแผ่นอีกทีละกันเผื่อคุณผู้ชมดูไม่ทันนะครับ มา นี่ฮะนี่อย่างสวยเลยนี่คือแผ่น อ่ะ นี่อันนี้เป็นแผ่นโคนันครับนี่ฮะประมาณนี้ครับผมโอเค อ่ะให้ดูปกหลังอีกทีครับนี่ฮะปกหลังก็จะมีบทนำของ movie ภาค ยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับผมโอเคนี่ก็คือทั้งหมดของ การ unbox โคนันกระสุนสีเพลิงนะครับว่าข้างในกล่องสีแดงนี้มีอะไรกันบ้างแล้วก็ข้างในกล่องนี้มีอะไรบ้างสรุปโดยเบื้องต้นก็คือ ข้างในมีแผ่นแล้วก็มีแถมโปสการ์ดอยู่ใน กล่องนี้นะครับผมอ่ามีแค่นี้แหละครับโอเคปิดท้ายคลิปนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ unbox ไปแล้วผมก็ได้เอาแผ่นตัวนี้ครับ ไปเปิดบนเครื่อง PlayStation สี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวเมนูในแผ่น DVD ตัวนี้มีแค่ชมภาพยนตร์เปลี่ยนภาษาแล้วก็เปลี่ยนซับมีแค่นี้เองครับผมเอาเป็นว่าใครที่อยากได้แผ่นยอดนักสืบจิ๋วโคนันกระสุนสีเพลิงเนาะคุณผู้ชมก็สามารถไปติดต่อที่ร้านบูมแมลงได้เลยครับผมโอเคแล้วก็ตัวแผ่นนี้นะครับผมลืมบอกไปว่าเป็นของค่ายที่ชื่อว่า เอ ดี เค นะครับผมนี่ฮะค่าย เอ ดี เค อ่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยไม่คุ้นค่ายนี้เท่าไหร่เนาะแต่เอาเป็นว่า นี่คือค่ายที่ทำแผ่น dvd ยอดนักสืบจิ๋วโคนันกระสุนสีเพลิงนะครับผมโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการเม้าท์มอยตูนตามใจฉันกับการ unbox แผ่นโคนัน movie 24 นะครับผมเป็นแผ่น dvd ผิดพลาดประการใดๆขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับรายการเม้าท์มอยตูนตามใจฉันอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe ช่องผมกันด้วยสวัสดีครับ